สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ ก็สำหรับวันนี้เนาะเรากลับมาพบกันนะคะกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุลมนะ ชาวเมถุนกุมภ์ตุลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าใครนะที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ชาวธาตุลมนะ มาเริ่มดูที่พลังงานของชาวธาตุลมกันก่อนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ พลังงานของชาวธาตุลมนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ มาดูกันนะคะ อันนี้เป็นคลิปพลังงานโดยรวมนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะ สามารถที่จะรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ พลังงานภาพรวมนะ มีไพ่ The Star ขึ้นมานะคะ Hierophant แล้วก็ Ace of Earth นะคะ มีไพ่8เหรียญ Hierophant แล้วก็ The Star ขึ้นมา เรารู้สึกว่าชาวธาตุลมในช่วงระยะเวลาเนี้ยค่ะ คุณค่อนข้างที่จะไปโฟกัสในเรื่องราวของการงานได้นะ แล้วก็ถ้าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีหลาย ๆ อย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณปล่อยวางได้มากขึ้นนะคะ ลดความคาดหวังแล้วก็ รู้สึกว่าเข้าใจความเป็นมาเป็นไปเหตุผลอะไรแบบนี้เนาะ ผลลัพธ์ที่คุณได้เจอในทุกๆวันนี้ค่ะ เรารู้สึกว่ามันเหมือนผ่านช่วงเวลาที่คุณ พักฟื้น แล้วมันมีการเกิดความหวังฟื้นฟูอะไรขึ้นมาเป็นความหวังใหม่ ซึ่งทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ เริ่มกลับมามีความหวังในความสัมพันธ์ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ ขอดูนะคะ story ของชาวธาตุลมหน่อยนะคะ ใครที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณคะ มีไพ่ The Strength ขึ้นมานะคะ มีไพ่ King of Cups ค่ะ 3 ถ้วยจ้า แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะ มีไพ่ 9 เหรียญ The Strength King of Cups Three of Cups นะคะ เรามองว่าหลายๆคนอาจจะได้เจอจากการที่ไป งานเลี้ยงสังสรรค์ หรือว่าไปพบปะเพื่อนฝูงเป็นเพื่อนของเพื่อน หรืออะไรที่มี connection เชื่อมต่อกันน่ะนะคะ แล้วก็มองว่าคนเนี้ยนะคะที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย ค่อนข้างเป็นคนที่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองแบบมีความสุข เป็นคนที่ มีความสุขด้วยตัวของตัวเองอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามีในเรื่องของการงานการเงินที่มันมีความมั่นคง แล้วก็ทำให้เขาแบบ happy ได้โดยที่เขาแบบไม่ต้องมีในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็ได้เนาะ บุคลิกนิสัยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ค่อนข้างมีน้ำใจกับคนรอบข้างเนาะ แล้วก็เป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆนะคะ เรารู้สึกว่าเวลาที่มีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะ สู้ไม่ถอยและพยายาม manage จัดการให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ รวมถึงในส่วนเนี้ยเรามองว่าหลายๆคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับชาวลัคนาราศีสิงห์ก็เป็นไปได้นะ เรามาดูเพิ่มเติมดีกว่านะคะว่าแล้วเขาเป็นใครนะคะ ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อย มีไพ่1ถ้วยขึ้นมาจ้า 9 ดาบนะคะ ไพ่ The Sun ไพ่10ดาบนะคะ มาทั้ง9ดาบ10ดาบเลยนะ ต้องบอกชาวธาตุลมแบบนี้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวความเจ็บช้ำในอดีตมานะคะ อาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกหนัก รู้สึกหน่วง หรือว่าผ่านแบบ เรื่องราวที่มันหนักมากๆจริงๆนะคะ หรือว่าเป็นคนนะที่คุณ กับเขาอาจจะเคยมีความหลังที่มัน ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่พอสมควรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ประสบการณ์ความรักนะคะ เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เขาอาจจะเป็นคนที่คุณน่ะเอาออกจากหัวไม่ได้ก็ได้ อาจจะเป็นคนที่คุณนึกถึงอยู่ หรือว่าเวลานอนเวลาที่แบบบางคืน คุณก็นึกถึงเขาคนนี้ขึ้นมา อาจจะเป็นคนที่แบบเคยคุยกันแล้วก็ได้นะคะ แล้วเรารู้สึกว่ามันมี ถ้าเกิดเป็นคนที่เคยคุยกันแล้วนะ มันจะมีเรื่องราวบางอย่างที่มันยังฝังอยู่ข้างในใจอะ มันยังมีความเจ็บ ยังมีความแบบเศร้าอยู่อะไรแบบนี้ หรือว่านึกวนเวียนไปก็ยังเอาเขาตัดออกจากไปจากหัวคุณ หรือว่าจากความรู้สึกความคิดไม่ได้นะคะ มันมีเกณฑ์ที่เขาจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ แล้วก็มีบุคลิกลักษณะที่ค่อนข้างร่าเริง มีความสดใสนะคะ มีพลังงานที่แบบค่อนข้างมีความสุขเนาะ หลายๆคนน่ะต้องบอกว่ามันจะเป็นคนที่ถูกใจใช่คลิกกันในหลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็อาจจะมีรูปลักษณ์ภายนอกหรืออะไรบางอย่างที่ตรงกับสเปกหรือตรงกับสิ่งที่คุณคาดหวังหรือรอคอย แบบรู้สึกว่าคนนี้ใกล้เคียงกับสเปกใกล้เคียงกับความเป็นคนที่ใช่มากๆ อะไรแบบนี้นะ เรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะ แล้วเขาจะ take action อะไรไหมคนนี้น่ะ มีไพ่ Death ขึ้นมาจ้า มีไพ่ Death Two of Cups โอ้โห Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นพูดคุยสานสัมพันธ์กันนะคะ ได้มาเริ่มต้น ถ้าใครเป็นคนเก่าๆนะ ไพ่ Death ขึ้นมาที่จบไปแล้วเนี่ย เรามองว่าจะได้มีโอกาสพูดคุยแบบกันมากขึ้น ปรับจูน ปรับความเข้าใจ หรือมีความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ก็เป็นเป้าหมาย ชีวิตที่อาจจะโฟกัสทั้งในเรื่องของการงาน แต่มันก็มีในเรื่องราวของการเริ่มต้นที่จะสานสัมพันธ์กันด้วยนะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ เรามาดูเพิ่มเติมนิดนึงนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพิ่มเติมนะคะ มีไพ่3เหรียญขึ้นมา มีไพ่ The Empress แล้วก็ Queen of Cups นะคะ เรามองว่าได้มีเกณฑ์ในการพูดคุยหรือวนกลับอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ก็น่าจะมีการแชร์ริ่งแล้วก็มีการแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกันแหละ รู้สึกว่าชีวิตคุณมันจะได้รับการเติมเต็มที่รู้สึกว่าเต็มอิ่มสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูเพิ่มเติมนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขอดู outcome หน่อย outcome แนวโน้ม outcome ค่ะ มีไพ่3ไม้เท้า The Lovers แล้วก็ Ace of Pentacles นะคะ มาเต็มจัดเต็มมากๆนะ เป็นโอกาสเป็นอะไรที่คุณรู้สึกแฮปปีแหละ กับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาคุณมองว่า เขาแบบค่อนข้างเป็นของขวัญเป็นอะไรที่ดีที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วรู้สึกว่าน่าจะมีการหยิบมอบอะไรบางอย่างให้ด้วยหลายๆคนอาจจะได้รับการเปย์นะคะ แล้วก็ ค่อนข้างถูกใจกับคนคนนี้รู้สึกว่ามีทัศนคติอะไรบางอย่างหรือว่าแนวความคิดที่มันสามารถต่อยอดไปต่อกันได้ในอนาคตนะคะ โอเคเรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันนะให้กับชาวธาตุลมนะคะ คำแนะนำจากไพ่ให้กับชาวธาตุลมหน่อยนะคะ คำแนะนำจากไพ่ให้ชาวธาตุลม มี Tower ขึ้นมา 10 ถ้วยแล้วก็ The Emperor นะคะ โอเคมาแบบจริงจังแล้วนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ คิดว่ากระทันหัน แบบที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัวเขาน่าจะมาให้ความจริงจัง แล้วก็รู้สึกว่า 10 ถ้วยมาแล้วนะจ๊ะ เตรียมตัวเลยนะ กับการที่เราจะได้มีความรักความสัมพันธ์ที่มันมีแนวโน้มของความมั่นคงกันเป็นครอบครัวนะคะ หลังจากนี้นะ โอ้โห หลายๆคนน่าจะตั้งตัวไม่ติดนะ เรามาดูเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะ มีไพ่6ถ้วย ยังไงล่ะ 5ไม้เท้า และ The Sun นะคะ บอกเลยนะ ไม่ใช่มาแบบราบเรียบอะไรขนาดนั้น อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ต้องลดในส่วนของอีโก้ลงนะคะ จะมีโอกาสมากๆ จะเป็นคนคุยเก่า คนที่คุณเคยรู้จัก แฟนเก่า เพื่อนเก่า อะไรก็แล้วแต่ น่าจะเคยรู้จักกันมาบ้างแล้ว หรือเคยดีลกันมาก่อนหน้านี้บ้างนะคะ คือมีในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ The Sun ขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าพลังงานความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ อะไรที่เป็นอะไรเก่าๆ คุณจะหวนนึกถึงมัน แล้วก็ได้มีเกณฑ์ในการเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่นะ โอเค ประมาณนี้เรามาดูลัคนาราศีกันดีกว่านะคะ มีโอกาสเป็นชาวราศีกันย์ ลัคนาราศีกันย์ ชาวราศีเมษ ลัคนาราศีเมษ ชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ ประมาณนี้นะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยนะคะ ก็รับเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปเนาะ ก็ขออวยพรให้คนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คุณประสบความสำเร็จเนาะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอให้เป้าหมายในเรื่องของความรักที่ เหมาะสำหรับตัวคุณนะคะ แล้วก็ขอให้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆเนาะ ไม่ว่าใครมีเป้าหมายในรูปแบบไหนนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ ก็อยากให้เริ่มต้นจากการรักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็ ทำสิ่งดีๆเพื่อตัวเองเนาะ เชื่อมั่นเลยว่ามันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราแน่นอนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะคะ มนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ